Fearful people develop low self-esteem.
ก็สวัสดีนะครับ วันนี้เรามาอยู่
Thus,
กันกับเกม
they'll never ask for a raise.
<coughs> ระบายอารมณ์นะฮะ
What? You want a raise?
ก็คือเกมนี้จะเป็นการระบายอารมณ์ระหว่างลูกน้องกับเจ้านายไอ้ตัวเนี้ยครับ มันคือเจ้านาย ก็คือมันมายืนสั่ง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 วันๆไม่ทำหาอะไรจับผิดแต่เราสั่งแต่เราจนเราแบบทนไม่ได้ครับ ทนไม่ได้แล้วเราจะทำยังไงดีทำยังไงก็จับไปที่คอมครับแล้วก็ฟาดไปที่หัวมันครับ เออสั่งมากเลยสัตว์ ซ้ำไปอีกทีหนึ่งนี่แน่ รู้ซะบ้างใครเป็นใครมีแต่บ่นแล้วมึงสั่งเหรอ อีสักดอกนึงนี่ กลัวไม่ตาย เฮ้ยฟังเพลงดีกว่าสบายใจสบายอารมณ์ เรียบร้อยไปแล้วครับเจ้านาย
No way. No want.
เรามาดูครับ เก็บศพนี่คือการเก็บศพไม่มีอะไรเกิดขึ้นโอ้ย ยังไม่เข็ดมันยังไม่เข็ดมันยังมาอีกนะฮะ
No, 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 no.
No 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 มึง no อะไรมึง no อะไร
Wrong, wrong, wrong.
มึง no อะไรเนี่ยดูมีอะไรให้ใช้บ้าง เอาดินสอที่มึงใช้นี่แหละทิ่มแม่งเลย มึง no อ่ะมึง no เหรอมึง เฮ้ย ไม่เป็นไรละ ฟังเพลงให้สบายลมดีกว่า มา พนักงานเก็บศพ
No way.
เก็บศพไป นะ มึงยังไม่เข็ดใช่ไหม
No, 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 no. Wrong, wrong, wrong.
No no no
It's come to my attention that you're not measuring up.
อะไรกัน no อะไรกัน no ไหนใช้อะไรได้บ้าง มีตู้
You'll need to stay late.
มีร่มมีถังขยะ
Again. With no overtime.
กำแพงลองดูกำแพงสิ มึง no อะไรโอ้โหมึงโหดว่ะ no เหรอมึง no เหรอ no นักใช่ไหมมึง โอ้โหดูครับคนใน ที่ทำงานออฟฟิศแตกตื่นโอ้โหกระเด็นมาถึงนี่เลยเหรอ no เหรอมึง no เหรอมึงจะไปไหน ตามไปซ้ำอีกทีนึง ตามไปซ้ำ no เหรอ รู้สึกบ้างใครเป็นใครมึงเป็นใครมาสั่งกูฮะ โอ้โหดูเก้าอี้กระเด็นเลยฮะ โหดมาก เจ็บแค้นมานานแล้ววันๆเอาแต่ใช้แต่ใช้เงินเดือนไม่ขึ้นมีแต่ลด มันไส้ ทะลุกำแพงหน้าแหกไป หลังจากที่กำจัดเจ้านายแล้วรู้สึกสบายใจฟังเพลงต่อพลังงานเก็บศพมานี่เด้ เอาละครับมาดูอาวุธต่อไปที่เราจะใช้กับหัวหน้าจอม no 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 no
No, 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 no. Wrong, wrong, wrong.
วันนี้เราจะ ใช้อะไรดีทำไมไม่ใช้ ของได้น้อยจุง
It's come to my attention that you're not measuring up.
คีย์บอร์ดไม่เอา
You'll need to stay late.
ลอง เอาถังขยะสิ พูดมากก็ถังขยะฟาดหัวเอางงงอีกสักดอกหายงงยังหายงงยังเตือนสตินี่แน่
You're fired. I'm gonna have you arrested.
เอายังงงอีกจัดไปอีกหนึ่งดอกนี่แทงเขาแทงเขา เป็นไงล่ะมึงหายงงแล้วครับ เลือดกระเด็นเลือดกระเด็น เต็มห้องเลยคราวนี้
No
เก็บศพ มาอีกสิมึงมาอีกสิ no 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 เอาแม็กนี่แหละมึงตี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 โอ้โหโหดสัตว์อะเลือดกระเด็นดูเลือดโอ้โห
No.
นี่แน่ติดตาไว้เลยห้ามบน นั่งเล่นเกมต่อ เฮ้ยอะไรนั่งเล่นเกมต่อฮะ พนักงานเก็บศพมา มาอีกแล้วใช่ไหมมาอีกแล้วใช่ไหมไม่เข็ดไม่จำไม่เข็ดไม่
No, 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 no.
จำ
Wrong, wrong, wrong.
เอาตู้ไปแล้วกันไม้ ปิดฝาตู้เนี่ยเอ้ยดึงเอางงยิ้มเหรอมึงยิ้มเหรอ ยิ้มเหรอ ทำไงดีวะ มานี่เลยมึงยิ้มใช่ไหมฟาดดิฟาดฟาดฟาดนี่มึงเฮ้ย ยิ้มนี่แน่วันเอาแต่บนเอาแต่ฟัง เฮ้ย รู้สึกสบายใจฟังเพลงดีกว่า เอามาเก็บศพซิ ไม่ต้องห่วงครับเรามีพนักงานเก็บศพชั้นดี เรายังไม่ได้ใช้อะไร
No, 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 no.
no
Wrong, wrong, wrong.
no no อีกแล้ว ล่มล่มล่ม
It's come to my attention.
มานี่ดิมึงบ่นอะไรเสียบแม่งเลย รู้สึกตกใจนิดหน่อยตายง่ายเกิน ฟังเพลงฮะ
No when.
เฮ้ยมีแก้วน้ำด้วย
No, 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 no.
no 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 อ่ะมึงนี่แหละ no no เหรอนี่ตายด้วยแก้วน้ำแล้วมึง นี่ no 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 นัก no นักมึง no เหรอ
No, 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 no.
ยัง no ไม่เลิกยัง no ไม่เลิก
Wrong, wrong, wrong.
เอา ถุงดีกว่า no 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 แล้วไม่ใช่ถุงกระเป๋าฟาดฟาด no เหรอมึง หน้าแหกเลยครับ เฮ้ยอย่างนี้ต้องปิดกระเป๋าเป็นงี้แล้วนานว่าแล้วกระทืบซ้ำหมูแม่งโหดตัด กระทืบทืบเฮ้ย ตายยังตายยัง โนอีกไหมยังจะมาโนอีกไหมเอาโอเคละ เอาหัวใส่กระเป๋ากลับบ้าน no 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 ยังโนไม่เลิกยังโนไม่เลิกมา ดูเก้าอี้กัน
No, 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 no.
โนเหรอยับยับซ้ายยับขวายับซ้ายเวียงเข้าอัดเก้าอี้ปุ๊บจับคางมา เช็ดมือเอาเข็มขัดนี่หว่าเข็มขัดมารัดครับ ดันออกไปครับโอ้โหดูมันดัน ผ่านฝูงชนมากมายมึงตกตึกไว้ไส้สัตว์โนใช่ไหมไปโนข้างล่างนึงไป เอ้ย กลับไปที่นั่งของเรากลับไปที่ห้องของเรา ได้เก้าอี้อย่างนี้ก็ไม่เป็นไรนั่งฟังเพลงได้สบาย ก็สำหรับคลิปนี้ทำมาให้เล่นสนุกสนานนะ ครับ
No when.
ก็ระวังไว้ นะไอ้พวกที่เป็นหัวหน้าคนอะแล้วใช้งานลูกน้องเหมือนแบบว่าไม่ใช่
No want. No worry.
คนอะ
No when.
ใช้งานหนักเกินไปก็ระวังจะเจอ ลูกน้องหดสัตว์แบบนี้นะฮะ
No want. No worry.
ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
No when.
สวัสดีครับ
No want.